สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมดทุกข์ลุกขึ้นมารวย ห้า อันดับราศีนี้ มิถุนายนล่ำซำ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจัดอันดับราศีที่เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งในเดือนมิถุนายนนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับ ห้า อันดับราศีดวงดีดวงปังที่สุดในเดือนมิถุนายนนี้ มาเริ่มกันเลยที่อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ มีข่าวดีนะคะ หนี้สินมีลุ้นได้คืน รายได้กลางเดือน ดาวการเงินก็มีพลังมากๆ หมุนเงินได้ดี เคลียร์ปัญหาการเงินได้ค่ะ จะมีข่าวดีเรื่องหนี้สินมีลุ้นได้คืนขึ้นมานะคะ ดวงดาวการเงินเนี่ยมีพลังมากๆ หมุนเงินได้ดี ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่ และผลตอบแทนที่เข้ามาจะทำให้หายเหนื่อยอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถัดมาคืออันดับที่สองนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ชีวิตจะลงตัวโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ใครที่โสดอยู่ อยู่นิ่งๆเฉยๆก็จะมีคนเข้ามาหา มีโอกาสจะได้เจอความรักที่ดี ส่วนใครมีคู่อยู่แล้วก็จะได้พบเจอกับความสัมพันธ์ที่มั่นคง เรื่องราวความรักความสบายใจที่มีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีลุ้นโชคลาภอย่างฟลุกๆไม่คาดฝัน แต่ก็จะมีรายจ่ายเยอะในช่วงนี้ด้วยนะคะ ถัดมาคืออันดับที่สามค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ หลังกลางเดือนมิถุนายนไปแล้ว ดวงดาวมีพลัง มีคนเห็นผลงาน ความสามารถชื่อเสียงในช่วงต้นเดือน มีโอกาสเจออุปสรรคอยู่บ้าง แต่หลังวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป อุปสรรคปัญหาจะคลี่คลายดีขึ้นนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่สี่ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ การเงินแข็งแรงมากๆ จะเด่นมากในเรื่องของโชคลาภ ได้มาแบบฟลุกๆ ไม่คาดไม่ฝัน ของขวัญของฝาก มีโชคจากคู่ เกิดเงินทองโชคลาภที่ดี ใครโสดจะได้สละโสดแบบไม่คาดฝัน ทำให้เกิดรายได้ที่ดีมากๆในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่ห้าค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ความวุ่นวายในชีวิตลดน้อยลง หายฝุ่นตลบ ชีวิตเห็นเส้นทางสว่างไปสู่สิ่งที่ดีในอนาคต เดือนมิถุนายนนี้โดดเด่นในเรื่องของการติดต่อเจรจา ส่งผลข่าวดี เตือนนะคะ จะมีเรื่องวุ่นวายในครอบครัวอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับ ห้า ราศีที่เดือนมิถุนายนนี้ หมดทุกข์ลุกขึ้นมารวยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ